สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม อาร์ วี กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นซีซั่นที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ โอเคก็ตอนนี้มี ลูกแก้วอยู่ ห้า ลูกนะครับ ก็จะมาสุ่มลองสุ่มเล่นๆดูนะครับ โอเคว่าเราจะได้อะไร โคตรเกลือครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเที่ยวเขาใหญ่ก็ย้อนไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงแรงกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝาก กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ เราไปลงแรงกันเลยนะครับ แล้วก็ผมก็รีมาอยู่ไดมอนด์นะครับ จากคอนประมาณสิบดาว โอเคครับก็ อืมก็สวยเหมือนกันนะครับ อัปเดตมาก็ สวยอยู่ เดี๋ยวเรารอรอดูในเกมนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เราเลือกตัวเสร็จ ยังคิดอยู่นะครับว่าจะเล่นตัวอะไร เราจะเล่นเป็น Nakroth นะครับ เกมนี้ โอ้ก็สีสีภาพก็สวยดีนะครับ แต่ตอนเลือกเข้าเกมก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ โอเคครับ ก็เริ่มเกมมา โห ภาพ ภาพมันเป็นจางๆนะครับ ก็ผมว่าในความคิดผมนะ ผมว่า ซีซั่นที่แล้วเนี่ยสวยกว่านะครับ น่า น่าเล่นกว่าซีซั่นนี้นะครับ ซีซั่นนี้ภาพยังเป็นแบบ จางๆนะครับ คนเล่นก็น่าจะงงๆนะครับ ครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ โอ้จังหวะนี้ติดติดหินนะครับ ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับ บวกกัน แต่ว่ายังไม่มีใครได้นะครับ เรียบร้อยครับ เพื่อนเราเก็บ first blood ไปได้นะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ulti ไป จังหวะนี้ยังไงโหโดนล็อกขาครับ เรียบร้อย เฟิร์ส โดนคิวไปนะครับ ก็ประมาทด้วยครับ เพราะเพื่อนเพื่อนไม่อยู่นะครับ มาเล่นแรกๆก็จะมึนๆอยู่นะครับ ถ้าเล่นไม่ได้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องไปฝึกฝนฝีมือใหม่ละ เดี๋ยวจังหวะนี้ได้มังกรก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ จังหวะนี้เหมือนจะบวกงัดเบาไปหนึ่งทีครับ เรียบร้อย ล้วงตัวหลังครับ เอ้า เรียบร้อย โดนคิวเลนมาปาดหลังนะครับ หลังขาดเลย ครับก็เกิดมาครับ โอ้โห จังหวะนี้ สกอร์ศูนย์สอง แต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่ว่าอะไรนะครับ แต่เราต้องเล่น safe ๆหน่อยนะครับ คิวเลนมางัดไปหนึ่งที สะกิดไปหน่อย โอ้โห เข้ามาเติมกันเร็วมากนะครับ เดี๋ยวนี้รอเคลียร์กลางนะครับ โอ้โห โดนทุกอย่าง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย สามตัวชิวๆ ครับ เกิดมาครับ เล่นไม่ออกเลยนะครับ เกมนี้ ต้องรอประคองประคองไปเรื่อยครับ เพื่อน เพื่อนบวกครับ เรียบร้อยได้หนึ่งคิวครับ โอเคครับ เพื่อนเข้า หลังโดนครับ ช่วยหลังก่อนนะครับ ช่วยแค่เมดก่อนนะครับ โอเมดโดน โอเคครับ ยังได้อยู่นะครับ ก็ จังหวะนี้ skill เลือดอะไรไม่มีแล้วนะครับ ไป ดูเชิงก่อนครับ ไม่มีไฟแล้วก็ไปฟาร์มนะครับ อ๋อ โดนดักป่า แต่ว่ายังรอดอยู่นะครับ โอเค กลับไปเติมเลือดมาครับ ยังไงเรียบร้อยครับ ได้คิวไปเพื่อนได้นะครับ จังหวะนี้บวกครับ แต่ว่าไม่ต้องบวกมากนะครับ จังหวะนี้คลิปไม่มีครับ ต้องถอยนะครับ เพื่อนโดนครับ ช่วยเพื่อน โอเคครับ ได้อยู่ตัวนึง เรียบร้อยเพื่อนยิงฟรีครับ เก็บไปสองคิวนะครับ จังหวะนี้กดอันติไม่ติดนะครับ โอ้โห ก็ตาย ตายคู่ไปนะครับ ก็ถือว่าแลกกันไป ตอนนี้เพื่อนบวกครับ โอเค ช่วยเพื่อนก็โอเคครับ เราก็ต้องแยกดันนะครับ ว่าเป็น Nakroth ใช้ skill ก็ต้องแยกดันนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ โอเค ไม่มีใครมากันนะครับ ได้ป้อม อันนี้ผมน่าจะถอยนะครับ แต่ว่าผมเห็นตรงกลางบวกเยอะนะครับ แต่ว่าเขามาปิดก็เลยโดนไปนะครับ ตายอีกแล้ว โอเคครับ จังหวะนี้เกิดมาก็มาแยกดันเหมือนเดิมครับ ก็เดินเกมไปเรื่อยครับ ไปช่วยตรงกลางนะครับ เลนกลาง ให้เพื่อนออกมาเคลียร์ครับ น่าจะได้สักตัวหรือเปล่า ได้ตัวหนึ่งครับ โอ้โห มาโดนตัวนี้อีก เรียบร้อย ตายไปหกตัวแล้วครับเกมนี้ สกอร์โดนนำแล้วครับ แต่ว่าผมเห็นนะครับ น่าจะได้นะครับ โอเค เพื่อนได้นะครับ ตอนนี้ carry เราน่าจะเกิดแล้วนะครับ น่าจะเล่นง่ายแล้ว ถึงเราตายไปก็มีตัว damage อยู่นะครับ โอเคครับ แยกดันครับ จังหวะนี้หนีก่อนนะครับ เข้ามาเยอะ รอให้สเต็ปจุ๊บ ฮึบฮึบ โอเค ยังรอดอยู่นะครับ จังหวะนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้นะครับ เพื่อนเข้าไป ยังไงครับ โอเค จังหวะนี้ ฟาร์มก่อนครับ ไม่มีอะไรทำ ตอนนี้ตรงกลาง คิวเลนมาครับ อึ๊บอึ๊บ จังหวะนี้ผมกลัวนะครับ <laughs> ต้องรีบหนี โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้ย เป็นอะไรกับผมวะเนี่ย จากนี้หาจังหวะเข้านะครับ โอ้ ดึงสวยครับเพื่อน ตอนนี้คิวเลนมีก่อเกิดนะครับ เดี๋ยวฟันช่วยเพื่อน โอเค ได้ครับ โอเคอยู่ เดี๋ยวเรากลับไปเติมเลือดก่อนนะครับ จากนี้เกมก็สูสีอยู่นะครับ สกอร์ก็เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เคลียร์กลางแล้ว อึ๊บอึ๊บ ตีไม่เข้าเลยครับ โอ้โห จังหวะนี้ลังเลนะครับ โอ้โห เหมือนจะสู้อะไร สู้ใครไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ว่าจะกลับบ้านแต่ว่าเห็นคลิปกลางมาก็ตัดคลิปก่อนนะครับ
ห้าเซลเซียสแรงปืนสามสิบสองอุณหภูมิความชื้นยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
ตัดได้ไปตัวเล็กสองตัวนะครับ เหลือตัวใหญ่ ตอนนี้เพื่อนเข้าครับ
แตกสอง
ยังไงครับ อันตีสองกดมั่วโลโอ้ เรียบร้อยครับ ได้คิวเฉย สองคิว ยังงงกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเลือดนะครับ ต้องกลับบ้านก่อน เพื่อน โอเคครับ เพื่อนไม่ได้ แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็ดันคลิปครับ ฝั่งเขาตายสองนะครับ น่าจะได้ป้อม โอเค ได้ป้อมนะครับ จากนี้เห็น carry นะครับ โอ้แต่ว่าไม่ได้นะครับ เขากดเกาะทันนะครับโรมมิ่งเขาดีอยู่นะครับ เกมนี้ ก็ไปดัน creep ล่างก่อนครับ เอาซื้อเคียวไว้ป้องกันนะครับ แล้วก็ตี dark เลยครับ แต่ว่าเขามาเห็นนะครับ เราทำอะไรไม่ได้มากนะครับเกมนี้ นี้บวก แต่คิวเลนจะตายนะครับ ผมผมมี skill ผมต้องตามนะครับ โอ้โห โดน ulti น่าจะได้นะครับ เรียบร้อยได้คิวไปนะครับ ไว้ในตรงกลางบวก โอ้โห ไม่ตายครับ โอ้โห ทีเดียว ครึ่งทีก็ตายแล้ว โอ้โห ไม่ตาย damage เราไม่พอนะครับ ตอนนี้ว่าจะตีป้อมนะครับ แต่ว่าเขามากัน แล้ว แล้วเลนล่างก็โดนนะครับไม่เลนบนโดนนะครับ ต้องมากลับมาเคลียร์ก่อนนะครับ ตอนนี้อันเลนเหมือนจะเข้าเรานะครับ แต่ว่าเรา skill ไปก่อน โอเคได้ เดี๋ยวก่อเกิดโอเคครับ ได้ครับ มีเพื่อนมาช่วยได้นะครับ ตรงกลาง ช่วยเพื่อนครับ โอเค ได้ kill ไปนะครับ ตอนนี้ฝั่งเขาตายสองนะครับ แต่มาดันดัน creep อยู่นะครับ เพื่อนเราได้ dark แล้วนะครับ จากวันนี้บนครับ เดี๋ยวคิวเลนเข้าหลังนะครับ แล้วก็ตีป้อมครับ ตีไปครับโอเค จากวันนี้บวก บวก เราก็ชนะไฟนะครับ โอเคก็ชนะไปนะครับ โอ้โห เพื่อนแบกนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูสกอร์แล้วก็ เอ็ม วี พี ว่าจะเป็นใครนะครับ อืม ตอนจบมีนักสเลเยอร์ patch เก่าด้วยนะครับ จบเกมครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ